สวัสดีค่ะ เราจะมาทำซุปมะเขือใส่ปลาทูให้ดูนะคะ มาดูส่วนผสมกันค่ะ มีปลาทู น้ำปลาร้า แล้วก็ผงปรุงรส ข้าวคั่ว ชูรส แล้วก็ผักโรยหน้านะคะ มะเขือ 4-5 ลูกค่ะ แล้วก็มีพริก เราทำกันกิน 2-3 คนกันค่ะ ครัวไทยในสวีเดนนะคะ อันดับแรกเรามาต้มน้ำกันก่อนค่ะ พอน้ำเดือดเราจะมาใส่มะเขือกับปลาทูค่ะ น้ำเดือดดีแล้วค่ะ เราก็จะมาเอาปลาทูลงนะคะ ทูลงหม้อค่ะ ทูลงหม้อนะคะ แล้วเราก็จะเอามะเขือลงด้วยค่ะ ทำสูตรง่ายๆนะคะ เอามะเขือลง แล้วก็เครื่องปรุงค่ะ เอาลงทั้งหมดเลยค่ะ ทำอาหารอีสานบ้านเรานะคะ กิน 2-3 คนค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้านะคะ ใส่น้ำปลาร้า เดี๋ยวสุก เรามาดูกันค่ะ เราจะปิดฝาหม้อให้มันเดือดนะคะ มะเขือเราใกล้สุกแล้วค่ะ ปลาทูก็ใกล้สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาลงวิธีทำกันค่ะ เครื่องปรุงทุกอย่างเราก็ต้มแล้วค่ะ ปลาทูเราก็แกะแล้วค่ะ มะเขือเราก็ต้มแล้วค่ะ พริกเราก็ต้มแล้วค่ะ ทุกอย่างเราจะมาดูวิธีทำกันค่ะ นี่เราเอาทุกอย่างลงในครกนะคะ แล้วก็โขลกให้ละเอียดค่ะ นี่เราก็โขลกลงไปเสร็จแล้วนะคะ เราใส่พริกป่นนิดหน่อยค่ะ แล้วเราก็จะใส่ปลาทูลงไปค่ะ ทุกอย่างรวมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาโรยหอมกันหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตักเสิร์ฟกันค่ะ นี่มาดูหน้าตาซุปมะเขือกันค่ะ นี่จัดเสิร์ฟแล้วค่ะ แล้วเราก็จะโรยนิดหน่อย หน้าตาน่าทานไหมคะ ซุปมะเขือกับปลาทูค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ